อู้ เห็น เห็น
มะขาม
อืม
เฮ้ยใครเนี่ย ออแกน
เปรี้ยวไม่ยอมยืน
พ่อนั่ง
ไม่เป็นไรแม่เอาเลย
อุ้ยสวย
เลย
สวยพลิกตัวดี
อืม เห็น อืม
อยากเห็นโค้ชหมีแล้วโค้ชฟุกเล่นด้วย กระชากไปค่ะ
เมื่อกี้เห็นปะ
ตอนที่โค้ชฟุกกระชากอะเออ
โอ้โหสุดยอด
ปับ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 
อุ้ย โอ้
เฮ้ย โอเคค่ะตีละข่าย
อ้าวฟ้าไปทำอะไรตาข่ายแล้ว
ความเร็วเรามีความเร็วเรามีแข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อย ฟังเลย หัวเดี๋ยวโดนหัว ใหญ่กว่า
นี่ถ่ายต้องสดสามช่องเลยนะคะหนึ่งสอง
สาม channel
เออต้องถ่ายอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น True Sport แล้วก็อันนี้เป็น
ของหนูถ้วยดีนะพ่อ
พรีเมียม
ของหนูถ้วยดี
ของเราเป็นไลฟ์สด
อ่าไลฟ์สดอ่า
โอ้คนกดไลค์แสนกว่าแล้วเหรอ
ใช่ค่ะคนที่เข้าชมใช่ค่ะ
คนดูเป็นล้าน มีอะไรได้เล่นกับรุ่นพี่นะ
อ่ะ ออกไปยัง อุ้ย จ่ายซะ โค้ชฟุกสู้ๆโค้ชฟุกสู้ๆ
โอ้ยเทน
โค้ชฟุกสู้ๆโค้ชฟุก โค้ชฟุกสู้ๆ
เออ
เอ้ย
เอ้
เอ้ยโดนแน่
ย
โอ้โห
เบาไป
โค้ชฟุกสู้ๆ
เบาไป อันนี้เชียร์อะไรคะ
เชียร์โค้ช โค้ชหมีสู้ๆโค้ชหมีสู้ๆ โค้ชหมีสู้ๆ
เขาหมีเขาเชียร์เขาสอนเด็กอยู่นะคะ
ป้อง
โอ้
โอ้โห ล้น
เฮ้ยมาเลยมาเลย
ติ้นติ้น อุ้ยโดนดัก
มาดิสู้ สู้
ติ้น
โอ้ โอ้โห สู้สู้ใหญ่กว่า ไปเลย
เอ้ยปล่อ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 ย โดนคนหมี
โดนเขา
คนหมีโดนโอ้โห ดึง
แข็งแรงแข็งแรงเออ
อย่ากลัวโค้ช
เร็ว เร็วอุ้ย
อีหยังก็
โอ้ยฟ้า
หมี
ฟ้า
เจ็บไหมลูก
ฟ้าสมชื่อนะฟ้าอย่างเดียว
ทำไมไม่
ไม่มีปัญหากับเชือกนะเนี่ย
นี่ตัวเองเลย
วันนี้
มีปัญหากับตาข่ายพ่อ
กินเส้นนี้
แม่
สวัสดีครับ
อืม
แม่ต้องใส่เชียร์เตะลูก
เสียงแบบ
อื
เจ็บแทน
ม
โหพอลูกเป็นเด็กที่นิ่งมาก
อือหือ หวดมา
โดนป้องเอ้ย
มา
ป้อง
มา
โอ้ย โดนแล้วโดนคนฝั่ง
เอาเลยสิลูกดูตัวเองด้วยดิลูก save ตัวเองด้วย เอาบอลให้อยู่เอาตัวเองอยู่ด้วยลูก ขยับขยับ โอ
อุ้ยสว้ย
ย มาแล้ว มาแล้ว อือ อือ
ล้ม อุ้ย โอ้โห อุ้ย
แต่ละคน
อุ้ย
ดูเดือดมากเดือดปะเดือดพร่านเดือดพร่าน
เอ้ยป้อง อุ้ย
มือ
เอา
สปิน
มาแล้ว
ป้องไปลูก
มาแล้ว
ยังไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ
ยังไง
โอ้โหจากให้ฟ้าเลย
้ย ปอ
เอ้ยโอ
เอ้ย สู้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 
ตอนเท้าขวา
สู้สู้สู้
เดือดมาก
สีเข้มแล้วมีงานใหญ่รออยู่
แข็งแรงแข็งแรง
สู้ๆลูก สู้ๆ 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 สู้ๆเด็กๆ เด็กๆสู้ๆ จ่ายโคตรแม่นเลยอ่ะโค้ช งามงด
ไปไปดิ
งามงดอ่ะ อ้าโดน นี่ไม่ต้องห่วงฟุกดูแลเอง ฟุกรับไปเอง
อืม
อุ้ย
อืม
ไปต่อ
ทำไมมันตก หวดกันใหญ่
พอโค้ชเล่นด้วยสนุกจังเลย
หวดกันใหญ่
เอ้ยเอ้ยไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหวดกันใหญ่
เร็วเร็วเร็ว
ซัดกันใหญ่ ฟาดปีกฟาดปีก
กัปตันไปลูกกัปตันกัปตันน้อย
ป้าไม่พ้น
กัปตัน
ป้า เป็นกัปตันนะ ว่า
อืมคืออายุเท่ากันใช่ไหม
ใช่ รุ่นกัน
ไอ้ โอ้ย อ้าว
บอลมาแล้ว
โอ้ย ง่ายได้ ไปเร็ว
อืม
โดนฟัดจัดการโค้ชเลย
ทำไมโค้ชฟุกใช้แค่ปลายนิ้วมือก็ออกได้
เดี๋ยวเรา
ฟุกจะดูแลเอง
เดี๋ยวฟุกดูแล ฟุกเคลียร์ให้
ตินสู้
มันต้องแรงกว่านี้
มันแต่จริงๆโค้ชน่าจะมีความแบบ
มันต้องแรงกว่านี้ มันต้องแรงกว่านี้ใช่
หน่อยๆ แต่ผวาเจอโกมันเริ่มขนาดเนี้ย
มันต้องแรงกว่านี้
เออ
มันยังเบาไป
ต้องซับไม่ต้องเกรงใจโค้ชอ่ะ
หวดหมดไม่สนโค้ชใคร
เออ เก่งอะเราอะ
เอาเราก็เก่งกันนะ มาวุ่นเลย
เด็กๆเด็กๆสู้ค่ะเด็ก
เออก็ไปอยู่
ให้แม่ลงไปช่วยไหมลูก
ต้องไปอยู่ข้างหน้าปะ
ๆดีดเหรอเอาอีกเอาอีกแล้วเหรอ
ลีด มันถึงเชียร์ลูก ไหนถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ถ่ายรูปยา
วันนี้สอนประกบคู่กันนะคะ ทุกคนต้องมีคู่
ก็ดึก
หืม
น่ารัก
มาก
ยิ้ม
ขึ้นเป็นแผงอะ เชียร์
อืม
ใช่มันต้องเป็นแผง ทำไมภาพจำโค้ชของยังจำของหน้าสีแดงอยู่วะ แล้วก็ หน้าที่ทาสีแดงอยู่ใครเป็นใคร หนูยังลบภาพจำไม่ออก
ไม่ไม่ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ใช่
อ๋อนี่ก็บอกอยู่นี่
ป้องสู้ป้องสู้ ป้องสู้สวยโอ้โหเอาแก เฮ้ยป้องเร็ว ขึ้นใหม่เอ้ย
ไปแข็งแรงแข็งแรง
ปังปอนสู้สู้ปังปอน ปังปอนสู้สู้
แข็งแรงมาเหนื่อยแกมามา
สู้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 
โอ้
สวยสวยสวย
ย
สวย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 
โอ้โห
สวย
พ่อสู้
ป้องป้องเร็ว ป้องเร็วป้องเร็วอ้ายกัปตัน เสียงเราก็เท่าตัวแล้วตอนนี้ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะโค้ช เอาเล่นแล้วเหรอ
อืม
ต้นน้ำไอ้ชื่ออะไรนะต้นน้ำ
เอ อ เออ เออโอ้โห
ต้นน้ำอุ้ย
โอ้ย
เขียนดิเขียน
หมด
เตะหนักดีจัง
หมด
ไป
มาแล้ว
เอ้ยไปเองไปเองเอ้ายิงเองเอ้า ขอโทษเธอ
ไม่ส่ง
เรา
เออไม่ส่ง
ขอโทษเธอ
เขาให้ส่งเขาให้เน้นส่ง ส่งเป็น ส่งเพื่อน
อุ้ย อุ้ยปอนสุดยอด
อื้อหือ
โอ้ยเจอโค้ช
ให้มาแย่งงั้นนะ
อืม
โดนตัด
เขาประกบหรือเปล่าดูนี่
โดนแน่
มา
เอ้ย
เตะ
ม
องก่อนมองก่อนกลับลงไปก่อนน้ำกลับลงไป กลับตามกลับลงไปก่อนกลับลงไปอีกอีกพยายามไปอีก พอเล่นการเล่นเลยเล่นขยับไปขยับไป
แม่วางเลยพ่อไม่นั่ง
ดัน
แต่เล่นขยับมา
อืม
เอ้ยโดนฉก
อันตรายบอลอันตราย่
นี เอ้ยโดนโดน
เฮ้ยโอ้โค้ช
พี่ฟุกค่ะพี่ฟุก
ศูนย์นะ
พี่ฟุก
บังบอล ห้ามตัดบอลจ่ายบอลไปหน้าประตู
พี่ฟุก พี่ฟุก
ถ้าไม่ได้ให้ออกมาด้านข้างลูกเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อย่าเพิ่งกับตาลูกอาจารย์ก็สอนอยู่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมาก่อน เอามากลับมาอาจารย์กลับมาเอาบอลมาเกี่ยเร็ว มีเวลาเร็ว
แบบนี้ลงทีมก็ต้องสอนนะ
เกี่ย ปีฟ้ากลับมา
หน่อย
พร้อม
คือตัวเนี้ยเขามาสอนเขาสอน
ป้องเล่นเลย เล่น
อืม
กันตัดผิด
เล่น
อืม
เล่น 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 เล่นเล่นเช็ดไป ถ้าไม่มีคู่ต่อสู้ ถ้าไม่มีคู่ต่อสู้ครอบครองบอลกลับมาไงไม่มีใครเข้าครอบครองบอลไว้ก่อน
มีแน่นแล้ว โอเค
เล่นการเล่น พยายามมาพยายามมาเล่นเล่น ทุบฝาทุบ สีฟ้าทุบเล่นป้องมาบอลดิเล่น
ไม่เดี๋ยวดีเดย์กลับไปแล้วหรอก
ไปเลยไปเลยพี่เขาการเล่นเลย
กลับไปแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเล่นไป
ลืม
ป้องเร็ว ป้องเร็ว
นึกว่าดีเดย์ยังไม่กลับ
ป้อง ป้องเข้า
เอาบอลเอาบอลตัดกระจาย
เออ
เสียบได้
แล้วที่นั่งอยู่นั้นใครอ่ะ
เตอร์หลบมาหน่อย เตอร์ต้องบังกัปตันไว้ เตอร์จะเป็นโก
นึกว่าเป็นโก
อุ้ย
ชอบรวมตัวชอบรวมตัวอยู่ด้วยแหละ
เออเป็นโก
ไปยืนกับโค้ชหมีแล้วอะ
ไม่ชิน
เตอร์ต้องบังกัปตันเตอร์ต้องบังกัปตัน
อยู่หน้าประตูแล้ว
นึกว่าหน้าที่ตัวเอง
ลืม
เออไปเป็นโกอีกแล้วเนี่ย
อุ้ย
จะเล่นแบ็คขวา
พี่หมีพี่หมี
เอาขยับเอาขยับ
นะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เฮ้ยสวยเอ้ยไป
แข็งแรงแข็งแรง
โอ้ย
โค้ชจับไม่มีนกหวีด
กำแพงจ้ะ
โอ้โหโดน
สิ่งที่
ใครยิง
โค้ชปุ๊ก
อะไรเทนเลยเหรอ
เออ มะขามสู้ๆมะขามสู้ๆ
ชิดหน่อยชิดหน่อยบิมบิม
บิมบิม
บิมบิมเขาชิด
มะขามไหมเนี่ยใช่ไหมอ๋อ ขามมาเลย หวด หวด หวดไปเลย
ลูกนี้สวยมากนะ
อืม
ช่องมันสวยมากอ่ะ
มันมี มันมีรังสีของโค้ชอยู่พอโค้ชเป็นโกปุ๊บ
กล้าที่สุดยอด
ป้องดักดิโด
เออเหอะ
ดักโค้ชเลย บวก บวก บวก
เออเอาแกนเออ
ป้อง
ไป เดี๋ยวบอลตาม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 เอออุ้ย
โอ้โหย เออวันนี้ออร์แกนแบบฮอต ไอ้
นี่หันตูดให้ก่อน
โอ้โหเต้
หันตูด
ไม่ คือไม่เน้นเล่นอ่ะ
โก
เราจะเป็นโกแล้วจะจับลูกแล้วนะพ่อ
ใช่
เดี๋ยวได้แฮนด์อะต้องมีแฮนด์อะ
เดี๋ยวได้แฮนด์บอลน่ะ
เข้าไปทับตำแหน่งจันหมีละ
มา
จันดีก็ยังตูนไหว
นี่นี่นี่พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเอ้ยสวย
มา
เออสวย
ติน ตินกับออร์แกนวันนี้แบบอุ้ย
โอ้ย
โอเดน เต็มเต็มเลยนะ
คารึบเลย
เออ
โดนบอลด้วยโดนเท้าด้วย
ดีนะจริงๆก็เทควันโดเก่า
เออ ป้อง อุ้ย
เอาโหใครเสียบเนี่ย ใครเสียบกัปตัน ไอ้โยกสวย
ไปตินตินดีมากเลยวันนี้ เอ้ย
เอ้ย
ดีมากโดนด่าอีกโดน
มาเรียกเพื่อนจะเรียกบอล
อืม
โอ้ยมาไอเทน เรียกบอลช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
มาขวาดิ
อุ้ยปอยตินสุดอะ ตินสุดอะวันเนี้ย
วันนี้โอ้โห ไป
ไปป้องกะ
กองกลางเข้าหน่อย กองกลาง
โอ้โห
โอ้ยสุดยอด
ป้องจ่ายป้อง เอา
เออ
ตินเข้า
เรียกบอลเรียกบอล
เข้าเข้าเข้า อุ้ย
จ้าป้า
จะ 20 นาทีละ
ลูกเล่นทีมอยู่จ้ะ เออเอ็งอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเออลูกเล่นนานหน่อยเพราะว่า
ลืมลืม
เฮียบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะมีแข่งไง ก็เลยจะต้องฟิตหน่อย
ป้องเข้า
โค้ชกำลัง โค้ชกำลังเติมเงินอยู่ตอนนี้
ติว ป้อง
อ้าวเหรอ
หลบหลบ
ก็ดีเนาะพี่ป้าไป
ติน อือหือเหนียวจริงๆ พี่ติน
ตินหวดมาก
พี่ตินคือแบบโอ้ยสวย
หวดหมด
ล็อกกลับสวยโอ้ย
เออ เออ บาสแข็งแรงแข็งแรง ดูดูบอล ขยับขยับ
ขยับบีบไม่ขยับอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ไม่เจ็บเลย
อืม
เออ
หลอกด้วยนะหลอกด้วยนะ
โอ้ย2-1
หลอกด้วยนะ
2-1 2-1 2-1
คนนี้ให้ผ่าน
ดูมั่ว
เฮ้ยไปช่วยกัน
กระจายกระจาย
อุ้ยตินป้อง
บาส
ป้องช่วยหน่อย
วนมาวนมา
ไปเร็วแต่ห่าง
เพื่อนการเล่น
เออสู้
เฮ้ยเฮ้ยแข็งแรงแข็งหวดกันแล้วทั้งหวดกันแล้ว
สู้ สู้
เอ้
เอ้ยสวยสวย
ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ย
สวย
เอ้
เอ้ยสวยสวยกัปตันลูกกัปตันลูก
ย เอ้ ย
ต้นน้ำต้นน้ำ
เอ้ ย
เอ้ยต้นน้ำต้นน้ำ
เอ้ ยเดือดด้วยเดือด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 
ป้อง
เฮ้ย
ป้องดูน้องไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โหเจอสองหนุ่ม
เออเราก็เฮ้ย
เข้าหน้าเข้ากลางต้องหมุน โค้ชบอกฉันเบื่อ วิไอแล้วอ่ะ
หาตัวดิหาตัวดิ
เอ้ยสวยบ้าง ป้อง โอ้โห ต้นขามกำลังงามเลย แต่หลอกหลอกหลอกอย่าไปฟังโค้ช หลอกหลอก โห
เล่น
เอ้ยไปโอ้โห
แทนใช่ไหมพ่อ
พี่ตินพี่ตินคือพี่ตินคือ
โอ้
ป้อง ป้องมา เฮ้ยสวย
ใส่เสื้อหันมาด้วย
เย้ พี่หมีพี่หมีพี่หมีใจดี
บอลหัดมาเล่นปีกซ้ายค่อยเล่นได้นะเล่น
เบเบมาเบ
โอ้
เนี่ยข้างหน้า
ให้โอกาสก่อนสิคะโค้ช ให้โอกาสบ่อยๆสิคะโค้ช
สนุกแล้วเนี่ย
ใส่แว่นแล้วยังมองไม่เห็นเลยว่าใครเป็นใครฮะ
ป้อง
ยอด
ถล่มพี่หมีค่ะถล่มพี่หมี
กระจายไป กระจายเร็ว
มีแซวมีแซว
เล่นต่อเดิน
มาเร็ว
ไปไปพี่ฟ้าไป
เออ
อุ้ยสวย
ดูเพื่อนดูเพื่อน
โอ้ยสวยสวยสวย
โอ้
เสียงเดียวกลัวเลยเธอ
ไม่เป็นไร ไอ้เบฟตรงกลางสู้กับเพื่อนด้วยตรงกลางเนี่ย ยืด ดิน
ไอ้ ตินแม่งสุดวันนี้ป้อง ป้องไป ป้องเร็ว ป้องใจโอ้ เออไปอุ้ยสวย เอาสวยดูกับตัดไอ้แต่ห่าง
แกตายยัง
แต่ห่าง แต่ห่างแต่ห่าง
เอ้ย เอ้ย
เอ้ ยโดนมีแววมีแวว
มาเอ
เออหูตีน
ย เอ้ย
ตีนไอ้โดนโดนซ้ายโดน
เอ้ย
อันนี้แบบ โดน
ฟาสหมดแรงแล้วเหรอฟาสอ่ะ หมดแรงแล้วเหรอ
ไม่ได้ต้องไปฟัง
ฟ้าหมดแรงยัง
เฮ้ยประธานไอ้
เล่นต่อเล่น
เรียกชื่อโดนนั่นละ
เล่น
อืมสวยพี่เฟลพี่เฟลสวย
ฟ้า ฟ้าวิ่งไม่ออกแล้ว
พี่เฟลสวย สวย กัปตันไปลูก
มา
สาหัสเจ็บ
ทำอะไรตอนนี้ ทำอะไร
โอ้โค้ชถามเบาๆเจ็บตัว
โดนอีกลง
กัปตันเดินบอลแล้วไปกินได้ไหม
เก่งเก่งเก่ง
รอรับบอล
เก่งนะเก่ง
กว่าจะเก่งโดนไปเยอะ
ดันอยู่
บอลให้กัปตัน ใช่ไหม บอล ขยับใหม่จะยืนรับบอลเดิน
ฟ้าแข็งแรง
หืด
เสิร์ฟ
หืดขึ้นคอ
เยอะมาก
สู้ป้องสู้ป้องสู้สู้ลูกอ้าวสวยฟัด โดนโดน โอ้โห พี่ฟุกพี่ฟุก
เร็ว เร็ว
เอาคืนเอาคืน
เปลี่ยนบอลออกไปดิบีมออกไปดิบีม
ไป เป็นเป็น
ไอ้ บีมบีม
เอ้ย
เฮ้ย
ด้วยกระจายเร็วกระจายเร็ว
ฟาดฟัง ฟาดฟังอยู่ครับผม ฟังแล้วมันอ่ะ
ฟังอยู่ฟัง
ฟังไหมครับลูกฟาดฟังอยู่นะ
อุ้ย
ไป แข็งแรง แข็งแรง
เล่นต่อเล่น30 วิ30 วิ
โอ้ย
โอเคจานขอลูกปีให้หน่อยจาน
สุดยอดค่ะ พี่หมีพี่ฟุกค่ะ
นี่